มีคนมาเซอร์ไพรส์ที่ออฟฟิศครับ ตั้งแต่เช้า มีคนบอก นั่นมีคนมาป่วนห้องผมจริงด้วย โอ้โห มีคู่จิ้นใหม่ ทุกคนครับ โอ้โห TJ Love CK อื้อหือ นี่มันคำของเราเลยนะ คุณเชื่อไหมว่าชีวิตคุณ กำจัง คุณ CK คุณสะกดภาษาไทยผิดนะ กำจังจะเปลี่ยน มาล้อเรานี่ คิดถึงฟรีแจน หรือเราอ่านผิดฟรีแจนฟรีแจนฟรีแจน ฟรีแลนซ์นะ และที่สำคัญคิดถึง TJ คิดถึง CK โอ้ยคิดสโลแกนใหม่ คิดถึง TJ คิดถึง C คุณจะเป็นคู่จิ้นเขาเรียกคู่จิ้นเลยนะ ผู้ชายกับผู้ชายนี่คือ Y คู่จิ้น Y ใหม่นะทุกคน ที่เดี๋ยวเราไปเป็นดราม่ากับเขาด้วย จุบบูจุบบู นี่คือภาษาอะไรเนี่ยครับคุณ CK อ้าวมีนั่นอีก อื้อหือไม่รู้ซ่อนมีกี่ที่เนี่ย CK was here จูบูโอเค อันนี้สะกดถูกภาษาอังกฤษฮะ มีอีกเหรอ ก่อนเปิดไฟ รับไฟจาก CK Fast มาก่อนจุ๊บจุ๊บ นี่ไฟเยอะมาก มีไฟอ่ะมีไฟ นี่เพิ่งเคยเห็นลายมือคุณ CK นะครับ มาบุกถึงออฟฟิศเลย มาตอนไหนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยแอบมาเซอร์ไพรส์แล้วก็ไม่บอกด้วยนะ มีแต่มา ติดสติ๊กเกอร์เต็มห้องเลยโอ้โห น่าจะ มาประชุมแน่เลยตอนเช้าโพสต์ว่าอยากจะจัดเวทีมวยไหม มาถึงออฟฟิศประชุมแสดงว่า Bitkub Summit ใช่ไหมครับคุณ CK ทุกคนอย่าลืมนะครับ 25-26 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ฮ3และฮ4ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้ว 2 เท่า ถ้าคุณคิดว่าเวทีมวยปีที่แล้วใหญ่แล้ว ปีนี้จะใหญ่กว่า 2 เท่าเทียบไม่ติดเลยนะครับปีที่แล้ว book ตารางไว้เลยนะครับ สนุกแน่นอน ได้ความรู้ใหม่แน่นอน ได้เพื่อนใหม่แน่นอน แล้วก็ได้ของติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน ฟรีครับ ไม่มีการเก็บค่าตั๋ว ค่าบัตรใดๆทั้งสิ้น ฟรีสำหรับคนไทย คนลาว ทุกๆคนนะครับ ที่อยากจะมาอัปเกรดตัวเองให้เป็นคนของอนาคตกันครับ Bitkub Summit 2025 มหกรรมการลงทุนสุขภาพเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต ภายใต้แนวคิด Gateway to the Future เปิดประตูเทคโนโลยีและการลงทุนสู่โลกอนาคต ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ครับ